สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โห มาพบกับแมวชัย PUBG MOBILE ครับผู้กุมชะตา นี่ได้เป็นบอทครับผมโอ้ย100 นัดเจอ100 นัดนะครับ กำลังเดือดเลยกำลังเดือดเพื่อนจัดเอาอยู่หน้านี่ใครครับเจอ100 นัดไปโอ้โห น็อกเอาไปหนึ่งตัว วงบีบวงบีบโอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ ตรงนี้คนครับตรงนี้คนโอ้โหคูณหกคูณหกโอ้โหใกล้ไปเก็บปืนโอ้โห เก็บไป3 ตัว ผู้กุมชะตา กัดไม่ปล่อยครับ โอ้โหชุดพรางโดนยิงวิ่งออกมาวิ่งออกมาชุดพรางทำอะไรชุดพรางทำอะไรโอ้ ลากลาก ชุดพรางน็อกเอาไป พี่นึกแค่กูได้เนาะ ยาใหญ่ไม่มีเลยพอ เหลือตัวเดียวดิเหลือตัวเดียวนู่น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  อาจู จะข้างผมด้วย สวัสดีครับพวกเราโคตรเขียว
Watch out!
อาจู สวัสดีครับ โอ้ MVP จะไปไหนเฮ้ยไม่ได้ด้วยเนี่ย
We're the best.
โอ้ย โอ้ยไม่ดูข้าวอยู่เลย โอ้
Victory belongs to us.
ย โยโยโย เราหมดเขียวครับ แชมป์กินไก่อีกแล้ว มดเขียวท้าทั่วโลกครับตอนนี้ <laughs> ประเทศไทยคงไม่เหมาะแล้วล่ะ เออหยอกหยอกครับหยอก <laughs> โยโย โย เอาเต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลยพี่เต้เต้นโชว์ ต้องเล่นกับฝรั่ง แหมดูตอนนี้เพิ่งขึ้นในอะไรนั่นเนี่ย เพิ่งขึ้นในไดมอนด์เองโม้ <laughs> โม้จริง โอ้โหกำจัดสีครับเป็นไง โย่ โอ้โหมิ้นได้ไงวะเนี่ย สวัสดีครับ พบกันใหม่มดเดี๋ยว แนวเกมหน้าครับ